ศีลธรรม ความคิดแบบธรรมชาตินิยม คือศีลธรรมมีมาอยู่แล้วในใจ เหมือนที่เราเคยบอกว่าเด็กคือผ้าขาว แต่เปล่าเลย ศีลธรรมตามความคิดแบบประสบการณ์นิยม ก็คือศีลธรรมที่เกิดจากสภาพแวดล้อม การเลี้ยงดู เหมือนที่เราเคยได้ยินว่าเด็กเหมือนผ้าขาว อยู่ที่เราจะเติมสีอะไรลงไป แต่ก็เปล่าเลย หรือศีลธรรมแบบเหตุผลนิยม คือเด็กจะเรียนรู้และค้นพบศีลธรรมด้วยตนเอง เหมือนผ้าขาวที่ทิ้งไว้เฉยๆ เวลาจะเปลี่ยนลักษณะของผ้าเอง แต่ก็เปล่าเลยก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดจะมาพูดถึงศีลธรรม กรรม และการระลึกรู้ อานาปานสติ บทวิเคราะห์ The Last of Us ค่ะ หนึ่ง เช้าวันปกติ เราตื่น เลือกเสื้อผ้าไปทำงาน หาอะไรกินตอนกลางวัน แล้วก็กลับบ้าน ดูหนังสักเรื่อง แล้วก็เข้านอน เราเลือกอะไรบ้างคะ เสื้อสีอะไร กินอะไร หรือดูหนังเรื่องอะไร มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าเราตัดสินใจด้วยอะไรคะ สอง สังคมวุ่นวาย โลกไร้กฎหมาย รอบตัวมีแต่ความตาย คุณอยากเอาชีวิตไปเสี่ยง เพื่อใครสักคนไหม แล้วถ้าครอบครัวโดนทำร้ายล่ะ จะทำอย่างไร และคุณกล้าพอที่จะทำร้ายใครสักคน เพื่อให้ตนเองรอดไปหนึ่งวันไหม มันเริ่มชักเป็นเรื่องยากแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่รู้ไหมว่าเราจะตัดสินใจด้วยอะไร คำถามสองข้อนะคะ ที่เป็นปรัชญาชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นจากการเล่นในเรื่องราวของโจ และเราลองเอาคำถามนั้นมาเป็นโจทย์ถามตัวเองดู คำตอบที่ได้นั่นก็คือ ความถูกต้องนั้นอยู่ตรงไหน สิ่งที่เราทำมันควรหรือเปล่า แล้วศีลธรรมล่ะ จำเป็นต้องมีไหม ถ้าโจทย์สองข้อแรก ถูกควบคุมด้วยสองข้อที่ว่ามา
Just take it easy. Traps are still wearing off.
คำตอบมันจะออกมาเป็นอย่างไร
What happened?
เรามาเริ่มกันที่ศีลธรรมก่อน ศีลธรรม ความคิดแบบธรรมชาตินิยม คือศีลธรรมมีมาอยู่แล้วในใจ เหมือนที่เราเคยบอกว่าเด็กคือผ้าขาว แต่เปล่าเลย ศีลธรรมตามความคิดแบบประสบการณ์นิยม ก็คือศีลธรรมที่เกิดจากสภาพแวดล้อม การเลี้ยงดู เหมือนที่เราเคยได้ยินว่าเด็กเหมือนผ้าขาว อยู่ที่เราจะเติมสีอะไรลงไป แต่ก็เปล่าเลย หรือศีลธรรมแบบเหตุผลนิยม คือเด็กจะเรียนรู้และค้นพบศีลธรรมด้วยตนเอง เหมือนผ้าขาวที่ทิ้งไว้เฉยๆ เวลาจะเปลี่ยนลักษณะของผ้าเอง แต่ก็เปล่าเลย โจเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่อ่อนโยนและดูแลลูกสาว จนวันที่โจเสียลูกสาวในเหตุการณ์วุ่นวายของโลก โจทำทุกอย่างเพื่อการอยู่รอดเท่านั้น ศีลธรรมของโจขาดไปตั้งแต่วันนั้น มือที่ประคบประคอง ตาที่มีเพื่อเฝ้ามองการเติบโต เปลี่ยนเป็นมือที่พร้อมฆ่า กับตาที่ไม่ไว้ใจอะไรอีกเลยในโลก เอลลี่เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำตัวมาที่ค่ายกักกัน เธอถูกทิ้ง จนเธอพบไลลี่เพื่อนวัยเด็ก และไลลี่ก็ตายไป พร้อมกับคำสัญญาที่ว่าจะอยู่ด้วยกัน แต่เธอก็ถูกทิ้งอีก จนกระทั่งเธอมาพบกับโจ ความอบอุ่นที่ไม่เคยได้ตอบรับอย่างเต็มที่ ปมการถูกทิ้ง ทำให้เอลลี่เลือกจะเป็นฝ่ายทิ้งคนอื่น โดยเสียสละตัวเองเพื่อเป็นวัคซีน ศีลธรรมของเอลลี่อยู่ตรงไหน มันกลายเป็นประเด็นที่เราก็ตอบลำบาก ทุกชีวิตมีค่า โดยเฉพาะชีวิตของเราเอง การเดินไปหาความตายด้วยตัวเอง คือผิด แต่การเดินไปหาความตายเพื่อคนอื่น คือถูกเหรอ แต่ตรงกลางของคำว่าผิดกับถูก มันมีคำว่า ปมในใจ กรรม กรรมคือการกระทำ และมนุษย์ขับเคลื่อนด้วยการกระทำ เท่ากับว่ามนุษย์ขับเคลื่อนด้วยกรรม เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผล เมื่อมีแรงกระทำก็ต้องมีแรงสะท้อน ตลอดการเล่าเรื่องของโจ โจทำอะไรลงไปบ้าง และสิ่งเหล่านั้นสร้างแรงสะท้อนกลับมาขนาดไหน โจฆ่าคนเพื่อความปลอดภัยของเอลลี่ ในขณะที่คนที่โจฆ่า เขาก็มีเหตุผลในการมีชีวิตของตัวเองหรือเปล่า อย่าลืมว่าไม่มีมนุษย์คนไหนในโลก ที่เกิดมาแล้วจะไม่มีความรักความผูกพัน เอลลี่เลือกที่จะไปกับโจในเบื้องต้นตามความต้องการ แต่การเดินทางและการกระทำของโจทำให้เกิดแรงสะท้อนที่เรียกว่าความผูกพัน กรรมที่เรียกว่าความผูกพัน ผูกทั้งสองคนนั้นจนลืม การระลึกรู้ ในพุทธศาสนา การระลึกรู้คืออานาปานสติ เราควรระลึกอยู่เสมอว่า อย่างน้อย ก็เราเนี่ยคือใคร คิดอะไร ทำอะไร ส่งผลแบบไหนกับใคร เราไม่อาจเจริญภาวนา หรือมานั่งกำหนดลมหายใจเข้าออกได้ เพราะในโลกปกติแบบเราเรา ตอนนี้ก็วุ่นวายมากพอแล้ว ที่จะมานั่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโท บางคนแค่คิดว่า เย็นนี้จะกินชาบูร้านไหน ก็วุ่นวายใจมากกว่ามานั่งพุทโธ หรือต่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอ ลองเผลอลืมจ่ายค่าไฟ หรือมัวแต่กำหนดลมหายใจ จนปัจจัยไม่เพียงพอ ก็ไม่สามารถทนพุทโธได้ค่ะ แต่การระลึกรู้ในที่นี้คือเหตุผลในการคงอยู่ และเหตุผลก่อนจะสร้างกรรม ถ้าอานาปานสติคือหนทางสู่ความสุข เท่ากับว่ามันคือเป้าหมายให้เราพึงใจในการมีชีวิต โจรับหน้าที่พาเอลลี่ เป้าหมายคือพาเอลลี่ไปสู่จุดหมาย โจปฏิบัติหน้าที่นั้นด้วยอานาปานสติ คือระลึกรู้ว่าเขาเป็นใคร กำลังทำอะไร เพื่ออะไร และเพื่อใคร แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ปมในใจที่สูญเสียลูกสาวถูกคลายด้วยเอลลี่ การระลึกรู้ของโจหายไป เพราะความผูกพัน กลายเป็นว่าโจสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาด้วยเหตุผลของตนเองที่เกิดจากความผูกพัน ศีลธรรม กรรม และการระลึกรู้ จะเกี่ยวพันกับชีวิตในโลกปกติ
You can't save her.
เราไม่ สามารถตัดสิน
Even if you get her out of here, then what?
ได้ว่า ใครมี ศีลธรรม
How long before she's torn to pieces by a pack of clickers?
มากกว่าใคร
That is, if she hasn't been raped and murdered first.
เพราะ เรามีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมาย
It ain't for you to decide.
ไว้ครอบ คำว่าศีลธรรมอีกขั้น
It's what you want.
แต่เมื่อไหร่ที่สังคม ที่ โลก
You know it.
เกิดวิกฤต เวลานั้นศีลธรรมจะเป็นตัวกำหนดพฤติกรรม ที่แท้จริงของการมีชีวิต
You can still do the right thing here.
ในแต่ละคน การตัดสิน
She won't feel anything.
ของโจผิดไหม การตัดสินใจของเอลลี่นั้นผิดไหม เราทุกคนไม่เว้นแม้แต่เอลลี่หรือโจ ถูกสร้างด้วยประสบการณ์ชีวิต ปมในใจ ศีลธรรมจะไม่มีความเท่ากัน และไม่มีมาตราวัดไหนมาวัดได้ ว่ากว้างกว่า ยาวกว่า หรือหนากว่า เพราะทุกการกระทำของโจ หรือแม้แต่ทุกการกระทำของเรา มันคือสมมุติ ฐาน
Hey, wait.
ที่เรานั้นสร้างขึ้นมาเอง ว่าเรานั้นทำแบบนี้ถูกต้อง เขาทำแบบนี้ผิด กรรมดีก็จะได้ผล ดี
Back in Boston?
กรรมชั่วก็จะได้ผลชั่ว
Back when I was bitten?
โจเลือกที่จะฆ่านัก วิทยาศาสตร์เพื่อช่วยเอลลี่
I wasn't alone.
เป็นกรรมดีที่โจช่วย ชีวิตเด็กคนหนึ่ง
My best friend was there.
แต่ในขณะเดียวกัน
And she got bit too.
ก็เป็นกรรมชั่วที่คนคนหนึ่งต้อง ตาย
We didn't know what to do.
โจมองสิ่งที่ตนทำว่าเป็นกรรมดี
So
เพราะปมในใจ เอลลี่ก็คือการทดแทนลูกสาว
she says, let's just wait it out.
และมันคือสมมุติฐานศีล ธรรมที่โจนั้น
You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
ได้สร้างขึ้นมา เอง เช่นกัน เราไม่มี
I'm still waiting for my turn.
สิทธิ์ไปกำหนดคนอื่นได้ ว่า
Her name was Riley, and she was the first to die.
คนแบบ นี้สมควรโดนแบบนั้น หรือ
And then it was Tess.
คนแบบนั้นสมควรโดนแบบนี้
And then Sam.
โจก็เช่นกัน
None of that is on you.
เอล ลี่ก็เช่นกัน
You don't understand.
และแม้แต่ห
I struggled
มอในห้อง ทดลองก็เช่น
for a long time with surviving.
กัน หนึ่ง เช้าวันปกติ เราตื่นเลือกเสื้อผ้าไปทำงาน หาอะไรกินตอนกลางวัน แล้วกลับบ้าน ดูหนังสักเรื่อง แล้วเข้านอน เราเลือกอะไรบ้าง เสื้อสีอะไร กินอะไร ดูหนังเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าเราตัดสินใจด้วยอะไร สอง สังคมวุ่นวาย โลกไร้กฎหมาย รอบตัวมีแต่ความตาย คุณอยากเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อใครสักคนไหม แล้วถ้าครอบครัวโดนทำร้ายล่ะ คุณจะทำอย่างไร และคุณกล้าพอที่จะทำร้ายใครสักคน เพื่อให้ตนเองรอดไปอีกวันหนึ่งไหม มันชักเป็นคำถามที่ยากขึ้นแล้ว แต่เราจะรู้ไหมว่า เราตัดสินใจด้วยอะไร ทีนี้เราได้คำตอบกันหรือยังคะ เพราะชีวิตไม่ได้ถูกขีดเส้นโดยพระเจ้า และถึงแม้เราจะไม่สามารถเลือกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราได้ ไม่สามารถเลือกที่เกิดได้ แต่เราเลือกการกระทำได้ การกระทำที่อยู่ภายใต้ศีลธรรม และกำหนดโดยการระลึกรู้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นข้อคิดแล้วเพื่อนๆก็ลองไปตอบคำถามภายในใจตัวเองกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไปแล้วจ้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I'm taking this home. I'm sorry.